พรบ.อุ้มหาย เขย่าขวัญคนมีสี ตำรวจแหยง ทหารก็กลัว จำต้องเลื่อนการบังคับใช้ กฏหมายป้องกันทรมานไม่ใช่แค่ป้องกันการอุ้มหายอุ้มฆ่า แต่จะเป็นการแยกตำรวจดีกับตำรวจเลว เพราะมาตรา 22 23 24 และ 25 ที่ถูกเรื่องการบังคับใช้ออกไป คือหัวใจของพรบ.ฉบับนี้ ทั้งการบันทึกภาพการจับกุมตัวการ ให้เข้าเยี่ยม การรายงานการแจ้งการจับต่อนายอำเภอ และอัยการทราบ จะไม่สามารถดำเนินการจับแล้วปล่อย หรือจับไปเพื่อต่อรองผลประโยชน์จะหมดไป นายกรัฐมนตรีออกข้อพระราชกำหนดดังกล่าว จะทำให้ความวิบัติเกิดขึ้นต่อประเทศไทย หมายความว่าเมื่อฝ่ายนิติบัญญัติคือสภาออกกฎหมายอะไรมา ฝ่ายบริหารคือรัฐบาล ก็สามารถออกพระราชกำหนดมาขัดขวาง หรือล้มร่างกฎหมายได้ เรื่องนี้คนที่รับผิดชอบคู่กันคือ นายกกับผบ.ตร.โดยเฉพาะการอาสามาเป็นนายกอีก2 ปีของพลเอกประยุทธ์มาทำอย่างนี้ได้อย่างไร เมื่อวันศุกร์ที่ 10 มีนาคม 2566 คณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา 35 ได้จัดเสวนาทางออนไลน์ เรื่องชะตากรรมประชาชนหลังรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ออกพรก.พระราชกำหนดเลื่อนบังคับใช้พรบ.อุ้มหาย ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุล ผอ.ศูนย์นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และประธานมูลนิธิพฤษภาประชาธรรม กล่าวว่ากฎหมายทำให้พลเอกประยุทธ์สามารถออกพรก.ที่มีสภาพบังคับเทียบเท่าพระราชบัญญัติตามอำเภอใจได้ เพราะไม่มีศาลใดจะไปตรวจสอบได้เลย ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญ 2550 ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบได้ทั้งเนื้อหาว่าการที่ฝ่ายบริหารหรือครม.นั้นจะออกพระราชกำหนดเข้าข้อกฎหมายหรือไม่ และมีความเร่งด่วนจริงหรือไม่ แต่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันศาลมีอำนาจแค่พิจารณาว่าการจะออกพระราชกำหนดเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือไม่เท่านั้น ไม่มีอำนาจตีความเรื่องความจำเป็นเร่งด่วนแต่อย่างใด ต้องกลับไปสู่หลักการแบ่งแยกอำนาจ คือฝ่ายบริหารออกกฎหมายเองไม่ได้ ถ้าเป็นระดับพรบ.ต้องให้สภาเท่านั้น และนี่คือประวัติศาสตร์ครั้งแรกของประเทศไทยที่พรก.พระราชกำหนดจะไม่ผ่านสภาดร.ปริญญากล่าวด้วยว่าการที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบ.ตร.ขอเลื่อนการบังคับใช้พรบ.อุ้มหายออกไปโดยให้เหตุผลว่าไม่พร้อมทั้งเรื่องกล้องและบุคลากรนั้นถือว่าฟังไม่ขึ้นและออกพระราชกำหนดเลื่อนการบังคับใช้4มาตราในพรบ.อุ้มหายไปเป็นวันที่1ตุลาคม แต่ตัวผบ.ตร.จะเกษียณอายุราชการวันที่30กันยายน 2566 เรื่องนี้เห็นเจตนาได้ไม่ยาก หากศาลรัฐธรรมนูญตีตกก็ถือว่าพรก.นั้นไม่มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่ต้น เท่ากับพรบป้องกันทรมาน บังคับใช้ตั้งแต่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 เลย ผบ.ตร.จะมาใจเย็นไม่ได้ ต้องสั่งการให้ตำรวจใต้การบังคับบัญชาทำตามพรบ.อุ้มหายเดี๋ยวนี้เลย ทำตามมาตรา 22 23 และ 24 ไม่ต้องรอวันที่ 1 ตุลาคม และจะเป็นการแยกตำรวจดี ตำรวจเลวได้ด้วย ถ้าพรบนี้บังคับใช้ใครจะมาจับไม่มีกล้องเราจะไม่ยอม แล้วเราจะปลอดภัยสตช.เป็นหน่วยงานในการบังคับบัญชาของนายก การไปเลื่อนการบังคับใช้ นายกจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ คนที่รับผิดชอบคู่กันก็คือนายกกับผบ.ตร.โดยเฉพาะการอาสามาเป็นนายกอีก2 ปี มาทำอย่างนี้ได้อย่างไร ดร.ปริญญากล่าว ด้านพันตำรวจเอกวิรุธกล่าวว่า พรบ.อุ้มหายไม่ใช่แค่ป้องกันการอุ้มหาย อุ้มฆ่า แต่ยังมีประเด็นที่จะก่อให้เกิดความเป็นธรรมและทำให้ตำรวจกลับมาอยู่ในกรอบการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย โดยเฉพาะบทบัญญัติเนื้อเรื่อง มาตรการการป้องกันการซ้อมทรมานและอุ้มหายในมาตรา 22 23 24 และ 25 ที่ถูกเลื่อนการบังคับใช้ออกไป หัวใจของพรบฉบับนี้คือ ทั้งการบันทึกภาพ การจับกุมตัวการ ให้เข้าเยี่ยม การรายงานการแจ้งการจับนายอำเภอ และอัยการทราบ จะไม่สามารถดำเนินการจับและปล่อย หรือจับไปเพื่อต่อรองผลประโยชน์ได้อีก ปัญหานี้จะหมดไป มันเป็นความสกปรกของผู้เกี่ยวข้องตั้งแต่หลอกนายกในเรื่องความไม่พร้อม ซึ่งเป็นความเท็จ เนื่องจากจริงๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจปัจจุบันมีอยู่อย่างเหลือเฟือ และสามารถสลับการใช้กล้องบันทึกภาพได้โดยไม่จำเป็นต้องมีประจำตัวทุกนาย นายกรัฐมนตรีออกข้อพระราชกำหนดดังกล่าว จะทำให้ความวิบัติเกิดขึ้นต่อประเทศไทย หมายความว่าเมื่อฝ่ายนิติบัญญัติคือสภาออกกฎหมายอะไรมา ฝ่ายบริหารคือรัฐบาล ก็สามารถออกพระราชกำหนดมาขัดขวาง หรือล้มร่างกฎหมายได้ พันตำรวจเอกวิรุธยืนยันว่าการรายงานการจับกุมให้นายอำเภอและอัยการทราบ จะทำให้การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเป็นไปโดยความสุจริต ประชาชนจะมีหลักประกันเรื่องสิทธิเสรีภาพ ในป้องกันการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบของตำรวจ ถือเป็นกฎหมายที่ก้าวหน้าและปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมของไทยขนาดใหญ่ เพราะไม่มีกฎหมายใดจะเปลี่ยนแปลงวิธีการปฏิบัติการควบคุมการจับกุม และสอบสวนได้ดีเท่ากับกฎหมายฉบับนี้ ที่จะส่งผลให้ตำรวจเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ตำรวจที่ทำงานแบบเก่า ใช้อำนาจโดยมิชอบเกินขอบเขตด้วย นางสาวพรเพ็ญคงขจรเกียรติ ผู้อำนวยการมูลนิธิผสานวัฒนธรรมกล่าวว่า กลไกของกระบวนการยุติธรรมไม่สามารถจดบันทึกเรื่องการซ้อมทรมาน การกระทำที่ไม่ชอบและการบังคับให้สูญหายได้ และร่างพรบฉบับนี้กำลังจะทำให้สังคมย้อนไปตรวจสอบข้อมูลได้เพราะมีการบันทึกกระบวนการจับกุมและสืบสวนสอบสวนแต่ละครั้ง การจับกุมหรือควบคุมตัวประชาชนในพื้นที่ชายแดนภาคใต้กว่า 6-7 เดือน ยังถูกควบคุมตัวภายใต้กฎอัยการศึก แสดงว่าประชาชนยังมีความเสี่ยงที่อาจจะถูกจับกุมและควบคุมตัวโดยไม่ชอบ มีการพาตัวไปในที่ลับ หรือมีการเสียชีวิตระหว่างการถูกควบคุมตัวยังมีเกิดขึ้นได้ตลอด จึงเชื่อว่ามีความพยายามที่จะทำให้กฎหมายนี้ไม่สามารถบังคับใช้ และไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่หวาดกลัวกฎหมายนี้ แต่อาจรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารหรือหน่วยงานความมั่นคงด้วย โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นางสาวพรเพ็ญกล่าว นับเป็นความหวาดกลัวต่อมิติการเกิดกฎหมายป้องกันการทรมานครั้งนี้ของผู้ที่ถืออำนาจอยู่ในมือ ที่จะทำให้อำนาจของตำรวจและทหารที่เคยทำผิดกฎหมายจะถูกตรวจสอบได้ การอุ้มซ้อมทรมาน เพื่อบังคับให้สารภาพอันนำไปสู่เป้าหมายจะหมดไป แยกตำรวจดี ตำรวจเลว หรือทหารดีกับทหารเลวออกจากกัน ไม่มีกฎหมายฉบับไหนเพื่อประชาชนได้ดีเท่าฉบับนี้ แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับตัดสินใจออกพรก.เลื่อนกฎหมายนี้ออกไป ไม่ยืนอยู่ข้างประชาชน แล้วจะลงเลือกตั้งขอคะแนนเสียงประชาชน เพื่อกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกทำไม สืบจากข่าวรายงาน